สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ผมก็มารีวิวเรื่องบริษัท Reliance นะครับ ก็ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อคืนนะครับ ผมลงทุนบริษัทนี้แค่300ตอนนี้ผม ไม่ได้เติมอะไรเพิ่มเติมเลย ตอนนี้ผมมี876ยอดคงเหลือที่ถอนได้ตอนนี้312เนี่ย ก็ เดี๋ยวผมจะ สั่งถอนเพื่อที่ว่าจะได้รู้ว่า บริษัทเขา ก็ เนี่ยครับที่ส่งไลน์มาเมื่อกี้ก็คือเป็นผู้จัดการ ที่สำนักงานใหญ่ส่งมา ผมคุยผมก็พอจะรู้ว่าเขาใช้เครื่องแปลภาษา หมายถึงว่าใช้โปรแกรมแปลภาษา เพราะว่าภาษาพูดมัน เหมือนกับ เขาเป็นต่างชาติ คือ ก็ เนี่ยผมจะคุยกับผู้จัดการคนนี้ตั้งแต่ตอนที่ผมสมัคร ผมคุยมาผมถึงรู้ว่า บริษัทมีที่มาเป็นยังไงยังไงผมถามแบบลึกเลยผมไม่ได้ถามแบบ เทคโนโลยีจะได้เงินยังไงยังไงผมถามเพราะว่าผมต้องการจะรวยเป็นหลัก10 ล้าน100 ล้านพันล้านจากบริษัทที่ใช่จริงๆ ซึ่งถ้าเป็นบริษัทที่ใช่จริงๆเขาสามารถทำให้คุณมีรายได้เยอะถึงขนาดนั้นได้จริงครับ แต่ถ้าคุณ ไปฝากกับบริษัทที่ ไม่ได้ใหญ่ ใหญ่แบบมั่นคงที่เปิดมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2508 แบบเนี้ย ถ้าเป็นของจริงอ่ะ คุณเริ่มตั้งแต่บริษัทเพิ่งจะเข้ามาเนี่ยแล้วคุณคิดหรือเปล่าว่า ถ้าคุณต่อเนื่องไปเรื่อยๆคุณจะรวยขนาดไหน ก็ ผมก็ฝากคุยกับทุกคนแค่นี้แหละครับเพราะว่า เนี่ยผมก็จะทีผมกำลังรีวิวพอดี ท่านผู้จัดการ เรียกว่าส่งข้อความมาพอดีผมก็จังหวะตอบก็ให้ท่านทุกท่านได้ดู ในการพูดคุยกับผมกับท่านด้วยเลยแล้วกันก็จะได้พอจะรู้ว่าความเป็นมาของผมเนี่ย ผมเป็นยังไงผมไม่ใช่ว่าผม ไม่เคยมีทีมผมเคยมีทีมใหญ่มาก่อน ตอนนั้นรายได้ผมมาวันนึงประมาณ 3-4 หมื่นบาทต่อวันนะครับไม่ใช่ต่อเดือน แล้วบริษัทปิดเพราะว่าสมาชิกไป แล้วสมาชิกที่ร้องเรียนเนี่ย ไปมีเรื่องกับบริษัทเป็นสมาชิกที่ลงทุนประมาณขุดหนึ่งซึ่งลงเงินกันประมาณคนละ1,000 กว่าบาท แต่ไปโอ้โห ไปเรื่องมากกับบริษัทไปยอดไปตอแยไปทำให้บริษัท มีความรู้สึกว่า ไม่ คือเหมือนกับว่าบริษัทเขาความรู้สึกของบริษัทผมเข้าใจนะว่า มันไม่น่าจะลงทุนต่ออะไรประมาณนี้เพราะเป็นบริษัทที่มาจากสิงคโปร์ นั่นแหละแล้วก็มี ไปทำให้บริษัทเสื่อมเสีย สุดท้ายบริษัทก็เลยอ้าวฉันยกเลิกเลยปิดไปเลยผมรายได้ผมหายไปเลยครับเดือนวันละ 3,000 ถึง 40,000 บาท ถ้าบริษัทไม่ปิดรายได้ผมขึ้นเป็นหลัก 50,000ถึงหลักแสนต่อวันนะครับ แล้วคุณคิดว่าจะรวยไหม ผมเนี่ย พูดให้ทุกคนฟังผมตอนนี้ผมหมดตัว ผมเริ่มจากเงิน300บาทที่บริษัทนี้ แต่ถ้าทุกท่านเนี่ย คอยดูไปเรื่อยๆ เงินจะ300บาทเนี่ยผมจะสามารถปั่นทำให้มันกลายเป็นหลักแสนหลักล้าน หรือหลัก10ล้าน100ล้านได้ ถ้าทุกท่าน คิดว่า ท่านคิดว่าท่านอยากจะรวยจริงๆอ่ะ ทุกท่านอย่าไปมองแค่เรื่องเช็คอินเลย เรื่องเช็คอินมันเป็นแค่จุดเริ่มต้น แต่สิ่งที่จะทำให้ทุกๆท่านเนี่ย รวยได้จริงๆก็คือ การที่เรา มองเราร่วมกับบริษัทที่เราคิดว่าเขาจะไม่ปิดตัวไม่บินไปง่ายๆมากกว่า ผมคิดอย่างนั้น แล้วก็ บริษัทนี้จะเป็น Reliance ของที่มาจากอินเดียจริงหรือไม่จริง ผมก็ถือว่าอ้าวผมต้องมองในแง่ดีว่าจริง แล้วถ้าจริงขึ้นมาทุกท่านที่อยู่ในที่นี้ ที่เป็นสมาชิกอยู่ตอนนี้ ถ้าทำต่อเนื่อง ท่านคิดว่าท่านจะรวยไหม เนี่ย ผมสมัครมาแค่10วันนี้วันที่16 16 16วันเนี่ย16 17วันเนี่ย ผมฝากไว้แค่310บาท ผมฝากเงิน300บาทด้วย10บาทนี้เป็นเงินจากเช็คอินนะครับ ผมตอนนี้ผมมี สินทรัพย์อยู่ 876.94 ถึงแม้จะไม่ใช่เงินเยอะ แต่ต้องดูจุดเริ่มต้นของผมด้วยว่าผมเริ่มแค่300บาทนะครับ ยังไม่ถึงเดือนเลย เพิ่งจะครึ่งเดือนเอง แล้วท่านล่ะ ท่านที่มีเงินมากกว่าผมเป็น10เท่า100เท่าพันเท่าเนี่ย ท่านไม่คิดเหรอว่าท่านจะมีโอกาสที่จะรวยมากกว่าผมขนาดไหน ก็ผมก็ฝาก ข้อคิดให้กับทุกๆท่านประมาณนี้นะครับ ก็ตะกี้ว่าจะทำกดถอนพอดีเสียเวลาไปเยอะก็คงจะแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่า ที่ผมจะถอนไม่รู้ผมใส่เลขที่บัญชีแล้วหรือยัง ก็ตอนนี้ผมก็สั่งถอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยอดเงินผมคงเหลือก็คือ 0.86 นะครับ ก็ยอดสินทรัพย์ผมก็ รวมก็เหลือแค่ 564 นะครับ ก็เดี๋ยวก็ดูกันว่าเราจะผมจะได้เงินกลับมา ตอนกี่โมงนะครับ ก็ คือ การที่เราจะ สังเกตไหมครับ คนรวยกับคนจนมันมีอะไรที่ต่างกันนะครับ คนรวยมักจะมอง เรื่องเล็กให้มันไม่มีให้มันเล็กคือมันจะไม่มีเลย แต่คนที่ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้มักจะมองเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ มักจะเป็นแบบนี้นะครับ ค่าของคนมัน ต่างกันตรงนี้ครับ โลกนี้มันถึงมีความเท่าเทียมกันจริงๆมันไม่ได้เพราะว่าความคิดของคนมันต่างกันนะครับ ก็ ผมก็ฝากทุกท่านไว้ เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเพราะว่า ผมเมื่อคืนก็ยังไม่ได้นอนแล้วพอดีทำคลิปแล้วก็มีคนคุยมามีคนทักมาไปตามเรื่องตำราวก็นี่ก็ยังไม่ได้นอนเลยเดี๋ยวบางที ผมทำคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวผมก็อาจจะนอนนะครับสวัสดีครับขอให้ติดตามช่อง TopSuperApp ต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ